สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องอีสานบ้านบ้าน ณรงค์ศักดิ์วิลาจันทร์ครับ มามื้อนี้มาเก็บเห็ดครับ ที่ภู งัวครับ มาเก็บ มาขึ้นที่
ต้องเอาแบบว่าดึงเอา
วัดโศกช้างครับ ตอนนี้ กำลังสิสิ ครับ ครับผม ตอนนี้กำลังสิเดินทางกลับครับ ตอนนี้ผมมีเวลาเดินทาง
หมูสิเมื่อเมื่อนี้จาก
ครับ
อีหยังอีก
นี่ครับ นี่ครับศาลปูครับ ขออนุญาตด้วยครับปูเดอร์ครับ นี่มา มา มากาชิมาไหวมา
ฮัลโหล
เคารพปูครับสาธุขออนุญาตด้วยครับปูเดอร์ ลูกหลาน
ได้
ขออนุญาต ถ่ายศาลปูเด้ออย่าซื้อสูตรกดอะไรมาโหสิกรรมให้ลูกให้หลานเด้อสาธุ
หลาย ห่วยจักเหรอเด้อ
ครับนี่ก็ทุกคนที่มาจะต้องมา
เมื่อแล้ว
กราบมาไหว้ปูครับ ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับอันนี้ครับ
โอ้ยสายไปแล้วพี่
ตอนนี้ก็นั่งนั่งพักเหนื่อย
เอ้าเห็ดบ้านมันเยอะ
เพื่อที่จะลงครับบันได
จะมาก็ต้องมาเมื่อวานนี้กับวันนี้
ลงไปประมาณ สามร้อยเมตรน่าจะได้ครับ
ก็น้องบอกพี่แล้วว่าเห็ดมันออกวันศีล
ครับ นี่ครับ
อืม ก็
นี่ครับมาด้วยกัน หกคน
จักย่ายเหี่ยวสั่งแหม่บ่รู้ว่าเพิ่นจะเอาจักโล
อย่าไปลงนะบ่รอ
เอาหันหน้ามาเอาทุกคนได้ไหม
เจ้าอยากได้สัก
เอาหันหน้าหันหน้าเอาเอา
บ่รออย่าไปลงนะ
YouTube
สองห้า
หวี
เจ้าต้องไปกดติดตามมันไม่ใช่เจอกันทุกคน
โอ้ยถ้าเพิ่นเราเมื่อแต่เช้าผมบ่แม่นเราเอาไปขายเบิดแล้วบ่
นี่ครับ ซึ่งบรรยากาศรอบผู้ง่วนนี่
โทรมาอีหยังสวยคักปานนี้
ลบ
เราไปขายโลละสามร้อย
ลมลื่นครับ อาจจะห่อนแน่เพราะว่าแดดมันเปรี้ยงแต่ว่าบรรยากาศนี่ ดูครับ นี่ครับ คุณครับทางที่จะลงไปครับ นี่ครับ ทางที่จะลงไปข้างล่างครับ ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้บ่กินบ่น้ำนี่
ครับ
เย็นเด้นี่
ครับคุณเห็นครับเห็นคนลงไปไหมครับ เห็นครับ
บ่ได้อันนี้มีแต่กดออกกดออก
คุณครับอยู่ใกล้ๆมันครับคุณครับ มันคือทางลงครับ ซึ่งบรรยากาศ เหลียวเห็นผู้สิงห์แล้วครับนี่ครับผู้สิงห์เทือกเขาผู้สิงห์ครับ แล้วกับพุ่นครับผู้ง่วครับ ผู้นี่ผู้นี่คือผู้ง่วครับพุ่นคือผู้ทอกครับเห็นอยู่ใกล้ๆครับนั่นคือผู้ทอกครับ นี่ครับคือผู้ทอกครับ ภูทอกแล้วก็ภูทอกใหญ่ ครับในกระเทือกเขาภูสิงห์ครับ ครับ หันไปทางพุ่นจะเป็นทางจังหวัดบึงกาฬครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับตอนนี้กำลังเสร็จลงเลยครับขอ ครับ
ความสุขไขมัน
ไปเอา
อย่าลืมเบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะครับกดกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ
กบสะไคร้ตะไคร้
ซับค่ะซับ
ปู่เอ้ยลูกหลานเมื่อละเด้อ
ช่อง ช่องอีสานบ้านบ้าน
เก่าหมาน
บายณรงค์ศักดิ์วิลาจันทร์ด้วยครับเด้ออย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ ครับ
เที่ยวเที่ยวตาม
ตอนนี้กำลังสิลงขับขออนุญาตปูเด้อลูกหลานสิกลับและเดินทางปลอดภัยมาห้าได้ค่ะสิโศกมันหมันคือเอาเด้อปูสาธุ
ไอ้กบ เพื่อนเอาเจ้าของเนี่ยล่ะ
มากับลูกหลาน
เห็นอยู่ทั้งหลัง
ลูกหลานเมื่อเลยเด้อปูเด้อมาเด้อกบเอ่ยมาเมื่อบ้านเมื่อซองครับผมนี่ครับมาครับนี่กำลังเดินทางลงครับ ตอน ครับ
กบธรรมดาเด้ กบเอฟเด้
ครับ ครับนี่กำลังเดินครับ
หลายผู้สวัสดิ์งามไม่เราคิดว่าต้องว่าแบบ
ครับ ผมไปได้เมดครับ
ถึงผู้น้องมันยัง
ตอนนี้กำลังเดินทางลงครับ ประมาณบันไดบ่ได้นับครับ
บัดย่างมันกอดกัน
สองร้อยกว่าขันไอ้
หลวงปู่เพิ่นที่สร้างให้ชาวบ้านเพิ่นสร้างไว้ก็ถือว่าโอเคครับให้อำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านมาหาของป่า หาเห็ดหาแนวอยากแนวกินครับ หาหน่อไม้ แต่ว่าหาสัตว์ป่าอย่ามาล่าเด้อครับเด้อมันผิดกฎหมายเด้ออนุรักษ์เพิ่นแพงเพิ่นห้ามอยู่ครับ เพิ่นจับเด้อหมู่เจ้าอย่ามาเฮ็ด
ยังไม่ไปน้องบานขึ้นยัง
จับติดมองกับไม่แห้งได้เว้ย
ครับ หมู่เจ้าคือได้จับลาวครับหมู่เจ้าเป็นลาวบ่ครับ
เอาเพิ่นเอาไว้ให้ผู้ทั้งหลังกิน
เขาเห็นน้ำเขาเห็นยูทูบเบอร์น้ำ เขาไม่ให้
น้ำผู้ใดล่ะครับน่ะ
มันคือเป็นสีบ่คือเฮา
ยังบ่เห็นบ่หันยังเทิงตู้ปันสุกของนี่เบิดน้ำแดงน้ำเขียว
ครับ เพิ่นก็บ่เป็นหยังครับปู่เด้อลูกหลานสิ่งใดลูกหลานลูกเต้าเฮ็ดบ่สมาพาควรเด้อครับปู่เด้ออยู่ใน
แม่นเป็นไง
ภูงัวอยู่ในป่าโศกสร้างแห่งนี้ก็ ขออโหสิให้ลูกให้หลาน
ลงบ่ได้ช่วง
ชาวคณะที่มาหาเฮ็ดเด้อ มาย่ำใดก็โศกกะหมานหาเฮ็ดก็ให้ได้หลายๆคือเก่าเด้อปู่
เอาแต่ว่าสองวันที่แล้ว
อืม
ครับ
สองปีที่แล้ว
สองวันที่แล้วก็เลยจังไข่นี่
ณวันนี้เมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเถอะมือนี่ละ มันตัวกู
บ่ปิดปากจักโลในบ่ละปุ่นตังโรงเรียน เอาคู่แนทสิฟ้าเมื่อโรงเรียนนี่มันเสียงบ่าย
อิหยัง ธุระบ่แล้ว
ได้หยอดได้อยู่ครับ แต่ว่าขออภัยต้องซื้อน้ำซะกันครับ น้ำหวานๆครับ
ได้กี่ได้หยอดไม่ได้หยอดว่ามันเขียนเบิดหรือว่า
เขียนไม่ดีเดี๋ยวเป็นตอนเป็นตัวเป็นเครื่องถ้วย
ใครอยู่ครับ ทางลงก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าทางขึ้นก็
เอากระทะเก่าตัวท่าน
ทางขึ้นก็
ตอนคืนต้องว่าตอนคืน
อาจจะ
เกียวอยู่
ตอนขึ้นกับทางนี้แหละครับแต่ว่าต้องอึดนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าทางหนทางสะดวกสบายอยู่ครับ
เหนื่อยนักก็พักบ้าง
ครับ
ประมาณว่าตึกจะสั่นแล้ว ประมาณเจ็ด
ว้ายใช่ระบบเจสัน
ตึกนี้ประมาณสักสิบห้าชั้นครับ
เนาะ อายว่าคุณนั่งบ่
เขาว่าเจ็ดตัวมันห้าชั้น
ไม่ได้ครับ
หาสั้นบ่ได้แล้ว
ตึกนี้ประมาณสัก
มากก็ยังบ่มันปานนี้นะ
สั่น
ถ้าว่าสิพาไป
ครับนี่กำลังลงครับ
ปวดหัวปวดเน่า ถ้าว่าสิไปเก็บเห็ดกินยาพาราลันนะ
เฮาบ้านเฮาผู้ใดรับจ้างสิยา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 
บ่สนเลย
ครับนี่ครับกำลังลงครับ
สนกับแต่ยา
ถือว่ากำลังลงเดินทางลงจากวัดศกช้างภูงัวครับ
โอ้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 
แล้วตัวรับอยู่บ่
เบื้องแล้วครับก็อย่าลืมกด
ยา
Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนและกดติดตามด้วยนะครับ ช่องอีสานบ้านๆณรงค์ศักดิ์วิลาจันทร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปถึงคลิป
เอาแม่
อาจจะเนื้อหาบดีปานใดกะ ขอให้กด เป็นกำลังใจกดติดตามให้เด้อครับเด้อ ครับนี่ครับลงมาถึงเกือบถึงชั้นล่างสุดชั้นชั้นชั้นล่างสุดแล้วครับ
เอาเบอร์นี้เท่าไหร่
ครับนี่ครับนี่ ครับ
กันเองนะนี่กันเองนะนี่
ครับ ครับนั่นครับคนครับที่เมื่อกี้ที่ลงมาครับ โอ้ครับที่ที่ลงมาครับเมื่อกี้ครับ คนครับ ถือว่าสูงครับ ครับนี่ครับ สาธุ ครับ ครับถึงชั้นล่างโดยปลอดภัย นะครับ สำหรับคนที่จะมาหาของป่ากันหา ที่จริงเพิ่นก็อ่านอ่านห้ามอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นก็ คงสิอนุโลมอยู่ครับแต่ว่าคันเอาประเภทสัตว์ป่านี่เพิ่นบ่อนุโลมครับผิดกฎหมายเด้อครับเด้อ นี่ครับ ครับฮอดแล้วครับ สาธุปูครับนี่เด้อครับมีทางขึ้นครับ ครับปูครับ ครับ มีคนเดินตามมาอยู่แต่ไม่รู้ว่าใครครับ
บ่ข่อยว่ามาน้ำพอ
ครับเบื้องแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับเด้อ
ก็ไปน้ำกันดูกุลา
ครับ
ผู้ใดบ่แม่ข่อยทิม อัน เมื่อวานนี่ถ้าเฮาตัดสินใจร่วมหัวกันเข้าดงใหญ่เขามากับบ่
เจ้าจึงบ่เว้าคอยบอกเจ้าขึ้นเมื่อเจ้าบ่ขึ้น
โอ้ยแต่ก็เต็มกระตาเลย
ก็เสียงไว้ก็ได้ตัว
ครับ
อันนี้ก็เต็มกระตาเลย
หั่นล่ะเสียงไว้ข่อยว่าหั่น
เบื้องแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
บานจักบ่บานล่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับเด้ออย่าลืม กดติดตามช่อง อีสานบ้านบ้านณรงค์ศักดิ์วิลาจันทร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็
มันมีคลื่นมีขีนอยู่บ่เดี๋ยวนี้อ้าย
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มันจะไข่ให้เจ้าอยู่บ่